อยากได้กันไหมคะ Honda CR-V ที่เป็นรุ่นท็อปสุด 7 ที่นั่งเครื่องเบนซิน และมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดด้วยเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 มาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษ ราคาลดลงไปเกินครึ่ง และคันนี้จะสวยน่าใช้ขนาดไหนก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่หาอยู่รอคอยอยู่กับ Honda CR-V นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะคันนี้เป็น Honda CR-V 2.4 EL ขับ 4 มาในปี 18 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ และได้เป็นตัวรถสีขาว สีสวย สียอดนิยม และเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นมีประวัติดูแลศูนย์ตลอด และคันนี้เป็นโฉม Gen 5 นะคะ และที่บอกว่าราคาลดลงไปเกินครึ่ง เพราะวันนี้เราขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้ออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉม Gen 5 นะคะ ผลิตปี 2018 จดทะเบียนปี 2020 นะคะ ได้ตัวรถเป็นสีขาว สีสวยมากนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเงาแบบนี้ดูสวยลงตัวมาก ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Full LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light แล้ว และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวรถนะคะอย่างที่บอกคันนี้เป็นสีขาว สีสวย สียอดนิยมนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆ ป้ายแดงนะคะ คันนี้เขาคิดราคาเพิ่มนะคะสำหรับสีขาวและสีนี้นะคะ เป็นสีที่หายากนะคะ เป็นสียอดนิยมนะคะ ริ้วรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยมากนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ 18 สเปคเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นสี two-tone สภาพสวยมากนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้กล้องซูมดูเลย ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้าง และคันนี้มาพร้อมด้วย Honda Lane Watch แล้วนั่นเองนะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมใช้งาน และสำหรับรุ่นท็อปสุดนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ เขาก็จะได้เป็นตกแต่งเป็นสีโครเมียม ตัดกับสีขาวดูสวยหรูดูแพงมากนะคะ ได้ดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนะคะ และในส่วนด้านท้ายนะคะ มาพร้อมไฟท้าย LED สวยๆแบบนี้นะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแล้วนั่นเองนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้นะคะ และคันนี้มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เปิดง่ายนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังนะคะ ให้กล้องดูเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ ร้านเรารับประกันเลยนะคะ รถที่ร้านเราทุกคัน ไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ ได้รับการตรวจสภาพจากสถาบัน One2Car Inspection เรียบร้อยแล้วว่าได้รับรถเกรด A และคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มาก เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะ และ ออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถคันนี้สวยกันใช่ไหมล่ะ มาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ ดีไซน์เขาสวยมาก และคันนี้มาพร้อมกุญแจทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เป็นระบบ push start แล้วเพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มแบบนี้นะคะ แค่นี้เลยสตาร์ทง่ายมาก และคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องนี้เงียบมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำรุ่นท็อปสุดได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีโค และในส่วนของแผงประตูนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีลายไม้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ รุ่นท็อปเท่านั้นถึงจะได้เป็นสีลายไม้เรียบหรูดูแพงแบบนี้ คอนโซลด้านหน้านะคะริ้วรอยการใช้งานนี่น้อยมากลูกค้าใหม่มาก สภาพใหม่มาก แทบไม่มีริ้วมีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ และคันนี้มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ มีออปชั่นมาให้มากนะคะ สามารถฟัง FM AM ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มี map แผนที่นำทางนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ Wi-Fi ได้นะคะ และคันนี้ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกต่างหากนะคะ ออปชันเขาเยอะมาก และได้ Air Digital นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้นะคะ แยกซ้าย แยกขวาได้นะคะ ยังได้เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ มีโหมด Econ ประหยัดพลังงานนะคะ มีช่องวางแก้วให้ทั้งหมด 2 ช่อง มีช่อง power outlet นะคะ ตรงนี้วางของวางสัมภาระได้ ช่องเก็บของนะคะ ภายในจุของได้เยอะมาก และคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ และด้านขวามือนะคะ มีระบบ Cruise Control ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และคันนี้มาพร้อมระบบ Honda Lane Watch นะคะ สามารถกดได้จากทางด้านหน้าปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะสะท้อนตรงที่หน้าจอเลยนะคะ และคันนี้นะคะมีคู่มือการใช้งานนะคะ มาให้ครบครันนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มีคู่มือการใช้ map แผนที่นำทางนะคะ มี book service นะคะมาให้ และคันนี้นะคะ รถสวยประวัติดีมากนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และระยะล่าสุดนะคะ ดูได้ที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งติดรถไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ สามารถใช้ต่อได้เลยนะคะ หมดเดือนนี่เลยวันที่ 7 พฤศจิกาปี 2025 ปลายปีนั่นเลยนะคะ สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลย และสำหรับด้านห้องผู้โดยสารนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มาก สภาพสวยมาก คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด EL 7 ที่นั่งนะคะ เขาจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมด 7 ที่นั่งนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก ไม่มีช้ำไม่มีรอยนะคะ สามารถพับนะคะ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเลื่อนแบบนี้ ดึงแรงหน่อยนะคะ สามารถพับขึ้นมาแบบนี้ ก้าวขึ้นไปด้านหลังได้เลยนะคะ ด้านหลังสภาพเบาะบอกเลยว่าใหม่มากเช่นกันนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ และ ภายในนะคะกว้างขวางนะคะสำหรับ CR-V คันนี้นะคะ นั่งได้สบายมากนะคะ มีแอร์นะคะ ตอนหลังมาให้นะคะ2ช่องนะคะ หมดกังวลเรื่องร้อนไปได้เลยนะคะ ลูกค้ามีช่องเสียบ USB ให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะฝ้าเพดานนะคะ ให้กล้องดูเลยนะคะ สะอาดมากนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนอักขระยันต์นะคะ ใดๆเลยนะคะ สภาพใหม่ สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ และมาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ใครที่หาอยู่นะคะ เล็งอยู่นะคะ บอกเลยต้องรีบต้องไว สภาพแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ และ ห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ โปรโมชั่นราคาจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้สภาพใหม่มากนะคะ เราเริ่มจากคานด้านหน้ากันเลยนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบคันนะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.4 ลิตรนะคะ หรือ 2,400 ซีซี 173 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาด ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ คุณภาพดีไม่พอมาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษมากนะคะ ราคาลดลงไปเกินครึ่ง และวันนี้คันนี้นะคะ เราขายเพียง 799,000 บาท และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวต 7%ฟรีค่าโอนสำหรับลูกค้าคนไหนเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 13,000 บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%และสำหรับคันนี้นะคะ ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากๆ อยู่ห่างเทน และร้านเราก็หาง่ายมากๆ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาที อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อย อยู่หลังโลตัสเลย หรือมาไม่ถูกนะคะ สามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเรา เรามีช่องทางให้ติดต่อมากมายเลยนะคะ หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุม และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปบริการถึงที่บ้านและที่ทำงาน เมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับรถ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเราบอกเลยว่ามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้น และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเราก็จะมีบริการทำความสะอาดล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยสะอาดคุณภาพดีไปใช้แน่นอน และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ